วันนี้นะครับเราจะมาพูดมุมมอง อีกมุมมองหนึ่งนะครับ ที่มีต่อตัวอิโตชิซาเอะซึ่งในตอนที่ สามร้อยแปด ครับ ใครหลายๆคนได้เห็นแล้วว่าตัวของอิโตชิซาเอะนั้น อือหือทำไมมึงหยิ่งผยองอย่างนี้ มึงมีเส้นมีสายมีนู่นมีนี่มีนั่น แถม เออ คิดว่าตัวเองสำคัญมากก็เหรออะไรเงี้ยครับ แน่นอนครับว่าตัวของเขาอ่ะบทละครและอะไรหลายๆอย่าง มันปูให้มาเป็นแบบนั้น ลองมองย้อนกลับไปครับ ตัวของอิโตชิซาเอะครับ เขาไม่ได้มีบูล็อก เขาไม่ได้มี อะไรเลยนะครับ มีแต่ตัวเอง แล้วก็ฝึกฝน เพิ่มทักษะตัวเองครับ จนมีแมวมองเข้ามาแล้วก็ทำให้เขานะครับได้ไป เขาเรียกอะไรฝึกฝนต่อที่ประเทศสเปนอยู่ใน สโมสรชื่อดังนะครับ นั่นก็คือราเรียลหรือว่าในโลกแห่งความเป็นจริงก็คือเรอัลมาดริดนะครับ ผมบอกได้เลยว่าต้องมีอีโก้และเก่งมากขนาดไหนของคนคนหนึ่งครับ ที่จะได้ไปอยู่ในสโมสรสโมสรหนึ่งและติดนะครับผมเป็น World Best อีเลฟเว่น ซึ่งแน่นอนครับ ใครหลายๆคนที่แบบ อาจจะเป็นยุคยุคก่อนนะครับ มองตัวของญี่ปุ่นอะไม่ได้แบบเก่งกาจขนาดนั้นไม่ได้ดีเลิศเลอขนาดนั้น แต่ตอนนี้เขาค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนาครับ รวมไปถึงตัวอี เขาเรียกอีโก้ของตัวเอง อย่างซาเอะครับ ที่ผลักดันตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นเข้ามานะครับ ไม่ได้มีเทคโนโลยีเหมือนมิคาเงะกรุ๊ปที่คอย support นะครับผมในตัวของบูล็อกไม่ได้มีโค้ชไม่ได้มีการเขาเรียกอะไรอะมาคัดเลือกและเพิ่มอีโก้แล้วก็เขาเรียกอะไรฝังอีโก้ เข้าไปในตัวคนเหมือนเอโกะครับ แต่เขามีอีโก้นะครับตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้แหละครับมันทำให้ผมได้รู้สึกว่าตัวของซาเอะจริงๆอ่ะ ลึกๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเหมือน ตอนที่ก่อนจะไปสเปนเขาเป็นคนดีจิตใจดีถึงแม้จะบางทีพูดหยาบคายไปหน่อยนะครับผมแต่ว่าเขาก็เป็นพี่ที่ดีเป็นคนคนดีคนหนึ่ง แต่กลับกันครับมันกลายเป็นพลิกโผอะไรสักอย่างครับบทยังไม่ได้ถูกเฉลยออกมาซึ่งทำให้ตัวซาเอะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือและมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น การมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับคือเขายอมที่จะเสียสละบางสิ่งบางอย่างเช่นเสียสละน้องไปเพื่อตามตามความฝันของตัวเองจริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้ครับแต่ว่าใครหลายๆคนที่อยู่ระดับโลกนะครับในชีวิตจริงครับเขาต้องยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่าง ออกไปไม่ใช่ว่าแม้แต่กระทั่งเวลาแม้กระทั่งครอบครัวหรืออะไรต่างๆเพื่อทุ่มเทบางสิ่งบางอย่างให้เขาได้ขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดไปอยู่ที่เขาฝันจริงๆนะครับผมก็ต้องมองในส่วนนี้ด้วยที่ใครบอกว่าเอออีโก้เยอะเฮ้ยทำไมมัน มันดูสำคัญตัวเองมากขนาดนั้นเพราะว่าเขาผ่านจุดจุดนั้นที่แบบ ที่ไม่ได้มีอะไรช่วย ไม่ได้มีเอโกะมาช่วย ไม่ได้มี bluelock ที่ เอ่อ คอยมาสร้างการด้นสดสร้างอีโก้ที่เข้ามาในสมองของเด็กญี่ปุ่น ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่ครับว่าด้วยความไม่เชิงอะไรวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมของประเทศญี่ปุ่นครับ จะมีความแตกต่างอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ ทำตามคำสั่งไม่ได้ เขาเรียกอะไรทำตามคำสั่งทำตามที่เขาพูด ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเหมือนไอคูที่กำลังจะ ไปเป็นกองหน้าแต่กลับกลายต้องเป็นว่า มาเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมาเป็น กองหลังแทนนะครับ ที่เก่งกาจอะไรทำนองนั้น ดังนั้นผมเลยคิดว่า บางสิ่งบางอย่างมันหล่อหลอมนะครับ ให้ตัวซาเอะมันเป็นแบบนั้น ซึ่งก็อย่าไปว่าเขามากขนาดนั้น เพราะว่าเขาก็ต้องดันด้นออกมา แต่ในอนาคตนะผมคิดว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้หากเขาขึ้นมาเป็นที่หนึ่งจริงๆ อาจจะกลับกลายมาเป็นซาเอะที่ น่ารักเหมือนเดิมก็เป็นได้ครับ ยังไงก็ต้องรอดูและรับชมกันต่อไป อันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งของผมนั่นเอง เพราะว่าเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะผ่านมาด้วยตัวเองจริงๆครับผม นี่แหละครับก็คือตัวของอิโตชิซาเอะที่ผมอาจจะมองต่างจากทุกคนนะครับ แล้วก็มีความที่เห็นด้วยในบางสิ่งบางอย่างในในส่วนของ character ว่าเขาอาจจะอีโก้เยอะอะไรก็ตามครับ แต่ว่ามันมาจากความตั้งใจของเขาจริงๆนั่นเองครับผม ทุกคนคิดว่ายังไงบ้างครับ มีมุมมองที่แตกต่างจากผมหรือเปล่า หรือว่ามีมุมมองที่เหมือนกันกับคนอื่นเลยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ